ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตัวแทนของกลุ่มก็ได้ไปยื่นต่อศาลแพ่งขอให้มีการเพิกถอนพรกฉุกเฉินซึ่งมีการประกาศห้ามการชุมนุมและก็ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมซึ่งจะมีการชุมนุมเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับผลของคำพิพากษาก็จะออกมาในช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันนี้แต่ไม่ว่าผลของคำพิพากษาจะออกมาในทางบวกหรือว่าทางลบนะครับตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกกับผมว่าพวกเขายืนยันที่จะเดินหน้าในการคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้ต่อไปครับคุณบุษริน วันนี้นะครับตำรวจได้พยายามเจรจาขอคืนพื้นที่จากกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่มีเหตุกระทบกระทั่งใดๆโดยตำรวจยังคงเดินสำรวจความเรียบร้อยและตรวจสอบวัตถุระเบิดรอบสถานที่ของกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อป้องกันการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ไม่หวังดีครับ ขณะเดียวกันชาวบ้านร่วมสองร้อยชีวิตที่ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่ยังคงรอลุ้นผลของคำพิพากษาของศาลแพ่งที่จะออกมาในช่วงบ่ายวันนี้ว่าจะคุ้มครองการชุมนุมของกลุ่มหรือไม่ขณะที่นางพรทิพย์สยมชัยกลุ่มคนรักบ้านเกิดเหมืองทองวังสะพุงจังหวัดเลยที่ร่วมเคลื่อนไหวเป็นหนึ่งในโจทย์ยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งเมื่อวานนี้ก็บอกกับเราว่าไม่ว่าคำพิพากษาจะออกมามีผลในทางใดนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ผู้คนจากเครือข่ายภาคประชาชนทุกเครือข่ายก็จะมารวมตัวกันโดยตั้งเป้าให้ถึง หนึ่งพัน คนเพื่อที่จะกดดันการประชุมของครม.ให้ยุติการเสนอร่างพระราชบัญญัติองค์กรไม่แสวงหากำไรเข้าสู่สภาครับ
วันแรกที่เราไปเขาก็ ไม่เป็นผลใดๆเนาะมันก็ยื้อมามันหลายเดือนแล้วอะแทนที่เขาจะรับรู้หมดแล้วรายละเอียดยังไงยังไงอะไรเงี้ย พวกเราเลยว่าถ้าสมมุติว่ามันออกมาคำสั่งศาลออกมาแนว
แนวดี
แนวดี เราก็โอเคเราวันที่สามสิบแล้วเนาะเราก็
แล้วก็เดินหน้าต่อ
ใช่คิดว่าเดินหน้าต่อไปให้ถึงที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วคิด
แต่ถ้าถ้าแนวออกมายังให้เราอยู่ในที่ตั้งอย่างเงี้ย
เราก็ต้องเตรียมพร้อม
ขณะที่นางสาวสุภาพรมาลัยลอยมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้มีการออกกฎหมายที่เป็นช่องทางพิเศษให้กับกลุ่มนักลงทุนทั้งการรื้อผังเมืองพรบ อี อี ซี การเปลี่ยนสิทธิที่ดินสปก.ไปเพื่อการประกอบกิจการอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรรมเช่นเปลี่ยนไปทำเหมืองหรือว่าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมสิ่งนี้ก็กำลังสะท้อนถึงวิกฤตการแบ่งปันทรัพยากรครับซึ่งชาวบ้านก็มีเครื่องมือในการต่อสู้ก็คือการรวมกลุ่มคัดค้านโครงการต่างๆที่ส่งผลกระทบจะเห็นได้นะครับว่าโครงการใหญ่ๆที่รัฐบาลพยายามผลักดันทั้งการสร้างโรงไฟฟ้ากระบี่หรือว่านิคมอุตสาหกรรมจะนะท่าเรือน้ำลึกปากบาราโครงการเขตพัฒนาพิเศษในภาคต่างๆล้วนแต่ถูกคัดค้านโดยกลุ่มภาคประชาชนจนทำให้ความก้าวหน้าของโครงการต้องสะดุดลง การระดมคนที่จะมีขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้จึงเชื่อว่าจะมีเครือข่ายภาคประชาชน ไม่ต่ำกว่า ที่ได้คาดการไว้ก็คือ หนึ่งพัน คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายชนะรักถิ่นเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่เครือข่ายรักบ้านเกิดสลัมสี่ภาค สมัชชาคนจนเขื่อนปากมูลเครือข่ายคนรุ่นใหม่อย่างกลุ่มทะลุฟ้าแล้วก็วีวอสจะมารวมตัวกันอย่างแน่นอนแต่ก็ยังเชื่อนะครับว่าตลอดห้าวันที่ผ่านมาของการปักหลักชุมนุมจะสร้างความตระหนักถึงเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการให้ยุติร่างกฎหมายดังกล่าวที่รัฐบาลต้องฟังครับ
แล้วก็พรบฉบับนี้เราไม่ได้เห็นประโยชน์ของการออกพรบฉบับนี้ มีประโยชน์กับอะไรมากกว่าที่รัฐบาลจะมีเครื่องมือเพิ่มในการมากำกับการรวมกลุ่มของประชาชนดังนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากถ้าคณะรัฐมนตรีเห็นว่าการริเริ่มอันนี้มันอาจจะผิดพลาดหรือคิดมาแล้วก็ เห็นแล้วว่าเสียงของประชาชนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีมติยกเลิกแล้วก็ไม่เดินหน้ากฎหมายฉบับนี้มันก็จบพี่น้องก็กลับ
อาจจะเรียกได้ว่าในประวัติศาสตร์ความเคลื่อนไหวของกลุ่มภาคประชาสังคมนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เครือข่ายภาคประชาสังคมทุกเครือข่ายจะต้องมารวมตัวกันเพื่อคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับเพราะอาจจะเรียกได้ว่าถ้าปล่อยผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ต่อไปอาจจะเป็นการพลิกโฉมของเครือข่ายภาคประชาชนอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะคะ คุณวชิรวิทย์ยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมติดตามได้ทางเพจ The Active หรือว่า Twitter ของ The Active นะคะ และค่ำนี้เราจะมาวิเคราะห์กันต่อในช่วงพลิกปมข่าวข่าวค่ำด้วยนะคะคุณผู้ชม